สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bang Or Stadium อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากไปสุราษฎร์มาเดี๋ยววันจันทร์เราไปกันใหม่ แล้วก็เมื่อคืนสเต็ปทุกคนลงความเห็นว่าเวสต์แฮมมาแน่ที่แท้ที่ไหนได้ตายเรียบ <laughs> สิ่งที่ไม่คาดฝันก็ใส่เข้าไปกดผิดไปตัวหนึ่งสเต็ปไม่ใช่สเต็ปกดริเวอร์ไปได้มานิดหน่อยเดี๋ยวไปดูนะครับ แล้วก็สำหรับสเต็ปวันนี้เรามาถามเจ๊ของเรา โมโหเมื่อคืนตาย วันนี้เจ๊ให้มา2ตัว อะไรก็2ตัวคืออะไรเจ๊สเปอร์อยู่ในบ้านเก่า
สเปอร์แน่นอนยังไงก็
สเปอร์
win
วิน
win
แล้วก็อีกอันหนึ่งแมนยูอยู่ในบ้านเจอ
วันนี้ทีมเจ้าบ้านคือ win หมด
วินหมดนะ
ใช่
ไม่เกรงใจ
สกอร์สูงด้วย ไม่เกรงใจใครทั้งสิ้น ไม่เกรงใจผู้มาเยือน
โอเคครับ
เจ้าแม่มาเองวันนี้เจ้าแม่โมโหแล้ว
จะแม่ไหม
เดี๋ยวให้เจ้าแม่ลงนะ
โอเค
องค์ลงเมื่อไหร่แล้วเมื่อนั้นแหละ
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ2ตัวเจ้าบ้านสเปอร์กับผีนะครับสเต็ป2เราโอเคครับ
อะไรอ่ะไหนบอกเล่นอาร์เซนอล